ครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังครับ เลิกแล้วครับ หลังเลิกงานนะครับ แดนเซอร์หรือว่านักร้องก็ได้ลงมาแล้วครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือเป็นด้านเฮ็ดอาหารนะครับ ด้านเฮ็ดอาหารเนาะครับเนาะนี่ <laughs> ย่างหมูมันเถาะ ย่างหมูเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ เป็นย่างหมู นี่ครับ เมเตียครับเมเตีย อ่าสาวจอยก็ได้ย่างนะครับ ช่างตึงครับย่างหมูทาเนาะครับเนาะ หาทีมงานมันเถาะ นี่เนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าทีมงานลงมาก็สิได้กินกันเลยนะครับ กินกันเลยบ่อึดบ่อยากวันเถาะนี่ครับเนาะ นี่ครับคือการ คือการหลังเลิก หลังไลฟ์สดนะครับหลังไลฟ์สดนะครับเนาะนี่ครับ ทีมงานก็จะได้กิน หมูครับ อืม นี่เนาะครับเนาะ อืม หลังไลฟ์สดเนาะครับเนาะก็ทีมงาน ทีมงานก็ นี่ครับ ได้ออก ลงกินข้าวกินน้ำกันแล้วครับกินข้าวกินน้ำกันเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
ยูทูบเบอร์อย่างนี้หรอนี่
<laughs> เออ
ครับผม
นี่ครับสร้างหน่อยเนาะครับเนาะสร้างหน่อย
ครับผมสวัสดีคร
เอัอ
บ มวนซื้อให้ห้านะคุณลุงเนาะ
มวนมวนครับมวนนี่ครับ
สุดยอดสุดยอด เก็บเผาได้การเอฟซีเบอร์หลายช่องพี่น้อง
เอ่อ อ่า นี่นะครับเนาะ นี่ก็คือแดนเซอร์สุสดาแดนนะครับ เพิ่นก็นำทีมงานมา หกคนนะครับเนาะมารวมหลายงานแล้วว่าเนาะจนคนละครับยี่สิบยี่สิบสามสามสิบสามสิบเอ็ดนะครับ ในเดือนนี้เนาะเพิ่นก็
โอ้ลุงไปดูนี่เรื่องคือแปลงแก้ว
นะไป นำตลอดนะครับ
อื่นเหมือนที่
นะครับ
อื่นมีบ้านแก้วดู แม่ขอเด้อ ก็คือฟันกินอยู่ขอขออันนี้
นี่นะครับเนาะ นี่ก็คือด้านอาจารย์ นักดนตรีนะครับ ด้านอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ ได้ ครับเนาะ
ว่าฉันแปรงฟันแล้วฉันมาอาบน้ำสดๆพี่น้อง
เออ นะครับเนาะ เพราะว่าจะเป็นด่านอาจารย์นักดนตรีนะครับ ด่านอาจารย์นักดนตรีก็ได้เก็บของนะครับเก็บของกันนะครับเนาะหลังเลิกงานวันเนาะ เนี่ยครับ ไลฟ์สด นาริตะไลฟ์ครั้งที่ยี่สิบหกนะครับเนาะนะครับมวนซืนกันสนุกสนานกัน นะครับเพราะว่าจะ
มันสุดยอดแห้งพี่น้องมันนี่แต่ว่าชั่วแล้ว
เป็นอาหารการกินเครื่องดื่มนะครับเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยวันเนาะ นะครับเนาะ อาจารย์นักดนตรีมันก็ได้เก็บของเพราะว่าจะทีมคอนบอยนะครับ ทีมคอนบอย ทีมอาจารย์สารมันก็ได้เก็บ
เขากินน้ำพี่น้องมันกินเขาน้ำแล้วพี่น้อง
ไฟเก็บของสอดซ้ายมันเนาะ นะครับเนาะ คนก็คือน้องโกกินะครับน้องโกกิ <laughs> ก็สนุกสนานกับพวกน้องๆเด็กๆเพิ่นนะครับ ครับเนาะ นะครับเนาะโอ้ หลังเลิก ไลฟ์สดจะเป็นแนวนี้ทุกรอบเลยนะครับทุกรอบเลย ประเภทอาหารการกินนี่บ่เคยอึดบ่เคยอยากนะครับบ่เคย นะครับ นะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าจะเป็น บ่าวผู้ไทยนะครับเพิ่นก็ได้เก็บ ของเก็บหยังเพิ่นมันเนาะเก็บของแล้วเพิ่นก็จั่งสิมานั่งกินมันเนาะนะครับเนาะ น้องโกกีครับ <laughs> น้องโกกีครับ <laughs> ม่วนซื่นเนาะครับเนาะเนี่ย น้องโกกีก็ดีนะครับ น้องโก นะครับก็ม่วน สนุกสนานนะครับสนุกสนานเลยครับ นะครับเนาะ อาจารย์นักดนตรีก็ <laughs> เมื่อยบ่อาจารย์
ใครเนี่ยอยู่ครับมื้อนี้
<laughs> เออ เพราะว่าจะเป็น พวกอาจารย์ดนตรีมันก็ได้ต้องได้เก็บของนะครับเก็บของเนาะ ของ นี่ก็คือทีม สุสดาแดนนะครับ นะครับเนาะ แอนแอนได้เพิ่งไหม
อีเพิง มึงว่าอีหยังกูไว้อีฮา เมื่อแหละเสียงไผ่กูกูเสียเงินหมื่นสอง แม้งว่าไผ่หาสิบสองใบเลยแล้วยังอยู่สี่สิบแปดอีสัตว์หมา อีบอดี เดี๋ยวกูสิไปหย่อนมึงไหลที่มึงด่ากูอีควาย
<laughs> พอแล้วบ่
พ่อแล้วตัวไผ่หาสิบสองใบเลยแล้วไผ่ย่างอยู่สี่สิบแปดใบ
<laughs>
เฮ็ดกันได้มูสนิทได้เนี่ย อีควาย
เออแอนโฮมันนกก็เห็นคลิปนกก็เห็นคลิปมัน
เห็นว่ากูหลุดไผ่ปิดตาก็ได้ อีบอดีมึงเสียงไผ่กู มึงมึงมึงอย่าให้กูมีโอกาสได้เอาคืน
เออ เดี๋ยวแอนโทนี่ครับผู้ปรับของอีเผืองนะครับ <laughs> แอนโทนี่ที่มันด่ากันมันหรอ เป็นร้านอาหารครับ
ถ้ามาอยาก
โอ้
เอ่อยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทนะครับ
เออ
นะเอามาจากสิบบาทนะครับ
ครับบอกว่า <laughs> เป็นในหนุ่มนะครับ หนุ่มชาแนล นี่ครับ
โอ้ยเบิดหลายอยู่
<laughs>
เบิดหยังไรเบิดเงินหรือเบิดหยัง
เบิดแห้งเบิดแห้ง
โอ้
เออ
วานเบิดเงิน <laughs> ไฟอนุมัติครับไฟอนุมัติ
เอา ไปไหนเฮา
อย่าไปเสียแล้วเบิดเงินแล้วแล้วเตรียมไว้จะเกินกับมือในบ้านเห็นใจเฉยๆ
ครับ ต้อมน้อยร้อยล้านครับ ต้อมน้อยร้อยล้านเลยครับ
แน่นอน นั่น
อืม
กินกันที่ไหนนะ ไปไหนก็เห็นไหน
ผมลุงทิดนะครับนอกก็ได้ถ่ายเบื้องหลังการไลฟ์สดนะครับนี่ก็ ลุงทิดก็จะได้ขอปิดคลิปนี้ไว้สักวันนะครับเด้อคลิปหน้าจะพอครับลุงทิดใหม่มันเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามบ่ขามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจลุงทิด ครับผมสวัสดีครับ